สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการลูกพระดาบสค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการเพาะเห็ดและการดูแลรักษาเห็ดค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเห็ดนะคะ พวกเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว เห็ดจะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือเห็ดที่มีพิษและเห็ดที่ไม่มีพิษ เห็ดที่มีพิษนะคะ จะมีลักษณะที่โดดเด่นและแตกต่างไปจากเห็ดที่เรานำมารับประทานกันในชีวิตประจำวันค่ะ
เราไปชมข้างในกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กับพี่ลูกค่ะ พี่ลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่ลูกค่ะ หนูอยากทราบเกี่ยวกับการเพาะเห็ดโดยรวมมาค่ะ ยากหรือเปล่าคะ
ไม่ยากนะครับ ถ้าพูดถึงแต่ถ้าเราไม่เป็นก็ยากอยู่นะครับ แต่มีแต่มันจะมีส่วนผสมตามนี้ครับเนี่ย
อันนี้เป็นสูตรของนางฟ้าภูเขาไหมคะ
ใช่ครับโดยทั่วไปอย่างเช่นหูหนูก็ได้ครับนางฟ้าฮาคิลีนางนวลพวกนี้ครับเห็ดมิลกี้ลินจือได้ครับ
แล้วเห็ดแต่ละชนิดนี่วิธีการเก็บรักษาต่างกันหรือเปล่าหรือว่าเหมือนกันยังไงคะ
ส่วนมากก็ถ้าเป็นเห็ดนางฟ้าก็ ถ้าเราทำเสร็จก็ที่ได้ลำยิปซัมภูเขาใส่รวมกันหมดเลยครับ พอเสร็จแล้วก็ใส่ก้อนเออไปอัดเพื่อไปแน่น พอได้ก้อนก็ไปฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อเสร็จก็ไปนึ่งอีกทีนึง แล้วเข้าลงบ่ม
อ๋อ
ครับพอเข้าลงบ่มสักเดือนนึงถึงเต็มก็ไปเปิดก้อน เปิดดอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ลูกคะแล้วมีเห็ดชนิดไหนบ้างที่มีราคาแพงตอนนี้ค่ะ
ช่วงนี้ก็อาจจะมีเห็ดลินจือกับตับเช่า ถ้าเห็ดลินจือก็อยู่ที่ประมาณโลละพันห้าอย่างน้อย
แล้วทำไมทำไมมันถึงแพงอะคะ
เพราะว่ามันอาจจะปีละครั้งมันออก อย่างเห็ดจือมันออกแค่สองครั้งเองครับนะครับ
แล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ลดความดันพวกนี้ครับเห็ดจือสมองสมองดีอะไร
เห็ดแล้วเห็ดตัวไหนที่ใช้เป็นยาโดปสำหรับคนแก่อะคะ
ส่วนมากจะเป็นเห็ดถั่งเช่านะครับของที่ดังครับ
พี่ลูกค้าหนูไปดูในโรงเก็บเห็ดอะไรพวกนี้ได้ไหมคะ
ครับผมเชิญเลยครับปั๊มเสร็จแล้วก็ต้องมาหยอดในก้อนในที่เราทำไว้ครับ เราต้องฆ่าเชื้อฉีดแอลกอฮอล์ครับ ทั่วเลยครับ
ฉีดให้ทั่วเลย
ฉีดที่ก้อนเห็ดเหรอคะ
ครับผมให้ทั่วก้อนเลยครับ เสร็จแล้วก็ต้องเขย่านิดนึง บีบเนี่ยพยายามพยายามทำให้ไวสุดๆนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ปิด แค่นี้ครับ
อืม
พอเสร็จแล้วก็จับเขย่าคอ สาสาเหตุสาเหตุที่เราเขย่าคอเพื่อที่จะให้มันเดินไวขึ้น เพราะว่าถ้ามันปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันจะเดินช้า แล้วก็ถ้ามันออกดอกอ่ะ ถ้ามันไม่ออกดอกหรือว่าออกดอก ขั้นตอนแรกถ้ามันไม่ออกดอก มันอาจจะมีลายเขียวอยู่หน้าก้อน
อืม แล้วคือถ้าเราเอาเชื้อใส่ในก้อนเห็ดแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาอันนี้ไปไว้ในโรงบ่มใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เสร็จก็ไว้สักเดือนหนึ่งเดือนเต็ม เอาไว้ในโรงบ่ม
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ถึงจะเอาก้อนเชื้อนี้
ไปแยกชิ้น
ไปไว้ในโรงเปิดดอกเห็ด
ลงลงเปิดดอกทีหนึ่งครับผม
อืม เห็นไหม ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในโรงบ่มก้อนเห็ดค่ะ
ค่ะพี่ตู้พาชมวิธีการบ่ม
ครับผมส่วนมากก็ การบ่มก็ ส่วนมากเราจะบ่มเดือนหนึ่งกว่าจะเดินเต็มครับ สังเกตยังไงว่า เปิดได้หรือว่าไม่เปิดได้ต้องสังเกตจุดครับจุดมันจะขาวๆครับแต่นี่ยังนะครับต้องรอให้มันขึ้นสีขาวๆ
ทำไมมันถึงขึ้นสีขาวอะคะมันมันเกิดเส้นใยใช่ไหมคะ
เพราะว่าเส้นใยมัน ครับผมมันเส้นใยมันจะสีขาวๆครับ เดี๋ยวลองดูฝั่งนี้นะครับ ถ้ายังไม่เต็มนี่ครับมันจะสีขาวๆส่วนนี้เป็นขี้เลื่อยป่าพอมันเดินเต็มปั๊บขาวเต็มแล้วค่อยไปเปิดได้
แล้วก็ไปไว้อีกโรงหนึ่งอย่างนี้ถูกไหมคะ
แล้ว ครับแล้วทีนี้ก็ไปไว้อีกโรงนึง แล้วทีนี้ก็เอาไปไปพักไว้ก่อน สักสามถึงสี่วัน
ค่ะ
แล้วค่อยไปเปิดจุกครับ
เพื่อให้ดอกเห็ดมันเจริญขึ้นมาถูกไหมคะ
ใช่ครับพอเปิดจุกเสร็จก็รดน้ำเลยครับทีนี้
อืม เห็ดก็เจริญตามเวลาของชนิดของมันถูกไหมคะ
ครับผม
เราอุณหภูมิในการเก็บ
ส่วนมากถ้าเป็นโรงบ่มก็มันต้องการอากาศถ่ายเท
ค่ะ
อย่าให้มันโดนฝนโดนแดดแค่นี้เองครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะแล้วเราจำเป็นไหมคะที่ว่าต้องสร้างเป็นโรงเรือนในการเพาะ
อืม ก็ไม่จำเป็นนะครับมันอยู่ที่งบของเราถ้าเรามีอย่างชาวบ้านเนี้ยเขาทำแค่โรงเรือนธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้อยู่ครับ แต่ถ้าว่าถ้าทำไปนานๆอ่ะเรามันจะสะสมแล้วต้องพักโรงเรือนแต่ทีเนี้ยโรงของเราอ่ะ เราสามารถพ่นเคมีได้เลยเพราะว่ามันจะอบไว้ข้างในอืมพวกนี้ครับ
อ๋อ
แล้วทำไมแล้วทำไมถึงต้องพ่นเคมีอะคะ
ข้อดีของมัน เพราะว่า แรกๆก็ต้องพ่นเคมีครับเราป้องกันไว้ก่อนนี้ครับ
ป้องกันไม่ให้หนอนขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับนอนขึ้นไลขึ้นไลฝุ่นไลเขียวพวกนี้ครับ นี่ครับอย่างเช่นฝั่งนี้ก็เป็นเห็ดนางฟ้าครับ ส่วนไอ้สีขาวๆก็เป็นเห็ดฮังการีภูฏานครับนี่ จะต่างกันส่วนเห็ดนางนวลก็เป็นสีชมพูนิดนึงฮะ
ทำไมเห็ดนางนวลถึงเป็นสีชมพูคะ
อืมมันเป็นอีกตัวหนึ่งครับมันเป็นสปอร์ของมันครับมันที่เป็นสีชมพูเนี่ยเพราะว่ามันเป็นชนิดของมันเป็นสีชมพู
อ๋อ เห็ดนางนวลนี่คล้ายๆเห็ดนางฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่
แต่ว่าแค่มีสีชมพูถูกไหมคะ
ครับ
พี่คะแล้วข้อเสียในการที่เราเอามาเปิดดอกรวมกันนี่มีไหมคะ
ข้อเสียก็มีนะครับเพราะว่ามันจะสะสมโรคเยอะกว่า
อืม
อืม
แล้วเราสามารถแยกชนิดที่อยู่ในโรงเปิดดอกได้ไหมคะ
ดีเลยครับถ้าเราสามารถแยกกันได้
มันก็จะไม่เกิดโรคใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันเกิดแต่ว่ามันจะน้อย
เกิดโรคได้น้อย
น้อยขึ้น
แล้วทำไมบางอันถึงเกิดดอกแล้วบางอันถึงยังไม่เกิดอะคะ
เพราะว่าไอ้ที่มันเกิดดอกแล้วเราเก็บก่อน
อืม
อ่าฮะอย่างเนี้ยถ้าดอกเล็กอยู่แล้วเก็บไว้ก่อนพอมันขนาดเนี้ยค่อยเก็บตอนเย็นครับเพราะว่าถ้าเราเก็บตอนนี้ขาดทุนเล็กอยู่
อ๋อ
แค่นี้เอง
เพราะว่าชั่งแล้วมันได้น้ำหนักที่ไม่นี่ใช่ไหม
ใช่ เทคนิคก็ในการเปิดเปิดอ่ะอืมถ้าเราขนาดเนี้ยมันจะสั้นการสั้นทีนี้พอเราอยากให้มันยาวก็เราเปิดอย่างเงี้ยเอาคอมันออกแล้วก็ให้จับอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วมันจะได้เห็ดที่เยอะขึ้น
ก้านยาว
ครับก้านยาวขึ้นช่อใหญ่ขึ้น
อืมแล้วหนูเห็นว่าเห็ดพวกเนี้ยมันออกมาทางปากตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ทำไมเห็ดหูหนูถึงออกมาทะลุถุงออกมาเลยคะ
ครับ วิธีการเปิดดอกมันจะต่างกันครับ
อืม
คือว่าหูหนูเราต้องกรีดข้างๆเดี๋ยวเราลองไปดูชมอีกโรงหนึ่งก่อนดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นเห็ดเป่าฮื้อครับเราเชิญได้นะเชิญครับส่วนเห็ดเป่าฮื้อมันจะออกสองอาทิตย์ออกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้วิการเก็บรักษาก็เหมือนกับเห็ดทั่วๆไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันก็เหมือนกับเห็ดนางฟ้านางนวลทั่วไปครับ
อันนี้คือ
อ๋ออันนี้วัดความชื้น
อ๋อวัดความชื้น
ภายในโรง เราพยายามมาสังเกตถ้ามันร้อนเกินไปก็มารดน้ำแค่นี้ครับ
อ๋อ ถ้าอุณหภูมิปกติของมันนี่จะอยู่ที่ประมาณ
อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบแปดถึงสามสิบ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ
ครับผม
ถ้าเกิดสูงกว่านั้นก็คือมาคอยรดน้ำให้มัน
ครับ แค่เราลดให้มันชื้นเฉยๆอย่าให้มันแฉะตรงก้อนเพราะว่าถ้ามันแฉะตรงก้อนเดี๋ยวมันจะเกิดราครับราเขียวพวกนี้ครับ
อ๋อ ยังไม่ออกดอกเลย
เพราะว่านี่เพิ่งมาเปิดเองครับเพิ่งมาย้าย
แล้วแล้วทำไม
สองวันที่แล้ว
ตรงนี้ออกดอกล่ะคะพี่ลูก
เพราะว่าตอนไว้ในโรงบ่มอ่ะบางก้อนมันออกดอกไง
อ๋อ
เราก็เลยจำเป็นต้องเอามาไว้รวมกันหมดเลยเพราะว่า
อืม
โรงเรามีน้อยเลยจำเป็นต้องเอามาไว้รวมกันครับ
เดี๋ยวไปดูโรงอื่นเลยก็ได้ค่ะพี่ลูก
แล้ว
ครับผมเชิญเลยครับ
ไม่รู้อันนี้อะไรอะคะ
อ๋อนี่เป็นเห็ดฟางของเตี้ยครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนครับ
ได้
นี่ครับฟางของเตี้ยเห็ดฟางของเตี้ยก็เจ็ดวันเก็บได้นะครับอย่างเชื้อก็เชื้อเห็ดฟางวานวานเอาไม้หน่อยครับหยิบมาเชื้อเห็ดฟางครับครับผม
อันนี้คือเห็ดฟางที่ขายในท้องตลาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเห็ดฟางกองเตี้ยครับนี่ครับ อย่างเชื้อเห็ดฟางเนี่ย ก้อนหนึ่งก็อยู่ประมาณสิบห้าบาทต่อก้อนนะฮะ
แล้วการเพาะตรงนี้ยากไหมคะ
ก็ไม่ยากนะครับพูดถ้าพูดถึงเราก็เอาเอาขี้เลื่อยเก่าหรือว่าเอาขี้เลื่อยใหม่มาก็ได้ครับ เรามาใส่ฮะทำเป็นชั้นๆก่อน แบบนี้ครับ กองเตี้ยแบบสาธิตของเราเนี่ย แล้วก็เอาขี้เลื่อยใส่ตรงข้างล่าง แล้วผักตบใส่ข้างบน แล้วเชื้อโรยอยู่ขอบๆแล้วก็ผัก ผักตบหรือว่าขี้เลื่อยโรยอีกทีหนึ่งแล้วเชื้อโรยอีกทีหนึ่งครับแล้วทำเป็นสามชั้นแค่นี้เองครับ
อืม
พอเสร็จแล้วก็เอาถุงเอาถุงมาครอบไว้ ถุงพลาสติก
เอาถุงดำมาครอบไว้อะเหรอคะ
ใช่ครับหรือว่าหรือว่าถุงใสๆมาครอบไว้ก็ได้ครับ
ไม่ให้มันโดนแสงโดนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
แล้วครอบไว้พอครบ สามถึงสี่วันเราก็มาเปิดดูพยายามสังเกตว่าถ้าเส้นใยมันสีขาวๆก็พยายามขึ้นดอมให้มันแบบนี้ครับ
อืม เส้นใยแบบนี้เหรอคะ
ครับเส้นใยมันจะสีขาวๆแบบนี้นี่
อืม ก็คือถ้าก้อนเห็ดขึ้นเส้นใยแล้วก็คือทำโดมแบบนี้
คลุมด้วยอันนั้น
ครับผมเอาดอมมาปิด
มาปิดได้เลยเนาะ
พอดอมปิดเสร็จสัก สามวันถึงสี่วัน ดอกก็จะเริ่มออกกลุ่มเล็กๆเท่านี้ครับ
อืม
อืม
แล้วมันโตขนาดไหนเราถึงเก็บได้อะคะ
แค่นี้นี่แค่นี้ก็เก็บได้ครับเท่านี้ อย่างดอกพวกนี้ก็เก็บได้ครับ
เอาไปขายได้ในตามท้องตลาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นเห็ด
โลละร้อย
โลละร้อย
ครับ
ปลูกง่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ปลูกง่ายแต่แต่เราต้องใส่ใจอ่ะพวกนี้เห็ดฟางเพราะว่าเราต้องทำเลื่อนไป
อืม
ถ้าทำเสร็จตรงนี้เสร็จต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะสะสมเชื้อโรค
อ๋อ
อืม
โอเคนะครับ ครับผม โอเคต่อไปไปดูโรงบ่มกับโรงเปิดดอกเลยครับ
ได้ค่ะ อันนี้คือโรงบ่มหรือโรงตัดดอก
เปิดดอกครับ
เปิดดอก
ครับ นี่ฮะนี่เพิ่งเข้าใหม่ๆครับเพิ่งเข้ามาจากเมื่อวานนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้คือก้อนเห็ดของเห็ดอะไรอะคะ
ก้อนเห็ดนางฟ้าภูฏานครับ
อ๋อ
นานไหมคะพี่ลูกมันถึงจะออกมาเป็นดอกให้เรา
โดยรวมอยู่ประมาณเดือน เดือน นิดๆอ่าฮะเพราะว่าเส้นใยกว่ามันจะเดินเต็มมันก็เดือนหนึ่งแล้วครับ
อืม
แล้ว เราก็รออีกสักนิดนึงสักสองอาทิตย์อะหรือว่าสักอาทิตย์หนึ่งเราก็จะเกิดมา
อืม
นี้นะคะ พี่ลู่จะสาธิตเทคนิคในการเก็บเห็ดให้พวกเราดูกันนะคะ
ครับผมดูได้เลยนะครับนี่ครับต้องจับคอจับดอกเห็ดโยกนิดนึงครับแล้วดึงออกมาแค่นี้เองครับ เพราะว่าถ้าเห็ดนางนวลน่ะง่ายอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราลองดูเห็ดนางฟ้านะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
นี่ครับ จับคอก้อนเห็ดนี้ครับ แล้วจับดอกเห็ด นี่ครับ โยกไปโยกซ้ายโยกขวา แล้วดึงออกมาแค่นี้ครับ
แล้วเห็ดที่มีก้านกับเห็ดนางนวลที่ไม่มีก้านแบบนี้อันไหนดึงยากดึงง่ายกว่ากันนะคะ
เห็ดที่เห็ดที่ไม่มีก้านง่ายกว่าครับ
อืม
ตอนดึง แล้วก็อย่างเห็ดนางฟ้าไอ้ข้าวฟ่างจะอยู่ข้างในครับ เราก็ต้องหาช้อนอะไรมาแคะๆก่อน เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้มันอาจจะเกิดเชื้อราได้
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ นี่ อันนี้คือ
เพราะว่าเห็ดนางฟ้ามันทำจากข้าวฟ่างถูกไหมคะ
ลอง ใช่ครับ
อืม
ช้อนมีหรือเปล่า สาธิตมาเนาะ ถ้าสาธิตก็
ลูกคะ อันนี้คือเห็ดอะไรคะแล้วทำไม
ครับส่วนนี้ก็เป็นเห็ดหูหนูครับ
แล้วทำไมเห็ดหูหนูถึงเอาออกมาเพาะข้างนอกอะคะพี่ลูก
อ๋อ พอดีในโรงเรียนมันเต็มครับ พอดีเราจะย้ายก้อนไว้อีกโรงหนึ่งครับ ก็เลยย้ายมาไว้อยู่ตรงนี้
อืมแล้วทำไมสีของเห็ดหูหนูในโรงเรือนกับสีของเห็ดหูหนูที่อยู่ข้างนอกมันถึงแตกต่างกันนะคะ
ครับ อืม มันอาจจะเป็นอากาศครับ แล้วก็ความชื้น
อืม
ความทึบของมันของในโรงเรือนอีกทีหนึ่ง
แล้วเห็ดหูหนูข้างในโรงเรือนกับข้างนอกอันนี้ต่างกันยังไงคะ
ครับผม ถ้าเห็ดในโรงเรือนมันจะดีกว่า เพราะว่าสีมันจะดูน่ากินกว่า สีมันจะเป็นสีชมพูมากกว่าครับ เพราะว่าในโรงเรือนถ้าเป็นทึบๆอะสีมันจะสวยขึ้น สีมันจะอ่อนๆอย่างเนี้ย
อืม
ถ้าเราไว้ตรงกลางแจ้งหรือแถวต้นไม้มันจะสีดำ
แล้วเวลาเราจะเก็บอย่างเงี้ยใช้ระยะเวลาเหมือนกับในโรงเรียนหรือเปล่าคะ
อืม
มันก็เหมือนกันครับ แต่ส่วนมากเขาจะไม่ทำกันครับ เพราะว่านี่จะเอาทิ้งแล้วครับ ก็เลยมาเปิดไว้แค่เฉยๆ
อ๋อ
ถ้าเราจะเก็บอะไรก็เราสามารถเก็บได้เลยครับเนี่ย ดึงอย่างนี้
ดึงเลย
แค่นี้ครับ แล้วก็ไปแช่น้ำล้างน้ำ แล้วไปตัดขี้เลื่อยตรงนี้ออก
อืม
แล้วแพ็คใส่ถุง แล้วไปจำหน่ายได้เลย
อ๋อก็สามารถเอาไปจำหน่ายได้เหมือนกัน
ครับได้ครับ
แล้วราคาที่จำหน่ายนี่ได้เหมือนกันไหมคะ
ได้เหมือนกันครับ หูหนูก็อยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
หกสิบถึงแปดสิบบาทครับราคาต่อโล
ต่อโล ค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ลู่นะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ดและการเก็บรักษาเห็ดนะคะพี่ลู่ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับผมยินดีครับ
ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาศึกษานะคะ สามารถเข้ามาได้ที่โครงการลูกพระดาบสจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกพระดาบส ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ